เอาล่ะ ในคลิปนี้ก็มาอยู่กับ ห้า อนิเมะแนวเอาชีวิตรอด คือจะเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ เอาชีวิตรอดจากเกาะจากเกมอะไรก็นับหมดเลย มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย เรื่องแรก High School of the Dead โคมุระ ทาคาชิ เด็กหนุ่มที่โดดเรียนมาอยู่บนดาดฟ้าของโรงเรียน แล้วก็ได้สังเกตว่ามีชายคนหนึ่งบุกรุกพยายามที่จะเข้ามาในโรงเรียน และกัดแขนของอาจารย์จนเสียชีวิต แต่ว่าอาจารย์ที่เสียชีวิตไปแล้วกลับฟื้นขึ้นมา และกัดผู้คนรอบข้างจนเกิดความวุ่นวายทั่วโรงเรียน ทาคาชิเลยพาเลเพื่อนสนิทสมัยเด็ก และฮิซาชิแฟนของเลหนีไปด้วย แต่ว่าโชคร้ายที่ฮิซาชิโดนกัดที่แขน จนกลายเป็นศพเดินได้ ทาคาชิเลยไม่มีทางเลือก เลยต้องฆ่าด้วยมือตัวเอง เพื่อปกป้องเล จากนั้นเขาเลยรวมตัวกับเพื่อนที่รอดชีวิตจากศพเดินได้ แล้วหาทางหนีไปจากโรงเรียนนี้ เพื่อเอาชีวิตรอดจากเหล่าฝูงซอมบี้ เรื่องที่สอง Sword Art Online คิริกายะ คาซึโตะ ได้เข้าร่วมเกมเสมือนที่มีชื่อว่า Sword Art Online หรือว่า เอส เอ โอ ซึ่งเมื่อเข้าไปในเกมเนี่ยก็ต้องพบว่าไม่สามารถ log out ออกจากเกมได้ เหล่าคนที่เล่นเกม เอส เอ โอ เนี่ยเลยต้องติดอยู่ในเกมโดยไม่มีใครรู้ว่าเป้าหมายของผู้พัฒนาเนี่ยคืออะไร วิธีเดียวที่จะออกจากเกมนี้ได้คือต้องเคลียร์เกมนี้ให้ได้ หรือว่าถ้าเกิด game over เนี่ยก็จะหมายถึงการตายในชีวิตจริงด้วย เรื่องที่สาม ประจันหน้าห้าวิเปิดศึกมรณะ อากิระหนุ่มที่ชอบเล่นเกม มีความฉลาด แต่ว่าไม่สนใจรอบข้าง เบื่อชีวิตประจำวัน วันหนึ่งเนี่ยเมื่ออากิระได้ออกไปโรงเรียน ก็พบกับปีศาจร่างยักษ์ที่เข้ามาจู่โจม หลังจากที่อากิระเอาชีวิตรอดจากการโดนไล่ล่าได้ ก็ถูกจับโดยมิออง สาวปริศนาที่ดึงตัวอากิระเข้ามาร่วมในการต่อสู้ด้วย โดยจะให้พลังพิเศษแก่ผู้เข้าร่วม แล้วก็นำไปสู้กับผู้เล่นคนอื่นตามที่เกมกำหนดไว้ เรื่องที่สี่ ซอมบี้เหมียวครองโลก ในอนาคตอันใกล้มีไวรัสที่สามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นแมวได้ และแมวเหล่านั้นเนี่ยสามารถเปลี่ยนให้มนุษย์กลายเป็นแมวได้โดยการสัมผัส เรื่องราวของเหล่าทาสแมวที่พยายามหลบหนีในสถานการณ์ที่ไวรัสแมวระบาด เรื่องนี้จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่หน่อย แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดูน่ารักน่ารักต่างจากเรื่องอื่น เพราะว่ามันเป็นไวรัสแมว เรื่องที่ห้า ช่วยทีชีติดเกาะ เด็กสาวสี่คนที่กำลังสนุกกับชีวิตในโรงเรียน แต่ว่าชีวิตต้องกลับพลิกผันอย่างไม่คาดฝัน เมื่อพวกเธอเนี่ยติดเกาะร้าง แต่ว่าโชคดีที่โอนิชิมะโฮมาเระเคยมีประสบการณ์ในการเอาชีวิตรอดในป่ามาก่อน เธอเลยสอนวิธีการเอาชีวิตรอดกับคนอื่นได้ในสถานการณ์ที่ต้องติดเกาะ เอาจริงๆเรื่องนี้มันเหมือนได้ความรู้ในการเอาชีวิตรอดจากเกาะนะ แต่จริงๆมันก็ เหมือนจะใช้ได้บางอย่างอะนะ เพราะเรื่องนี้มันเป็นแนว comedy แนวตลกตลก ก็ประมาณนี้สำหรับห้าอนิเมะแนวเอาชีวิตรอด คือสำหรับผมเนี่ย เรื่องแมวเนี่ยมันออกจะแปลกๆหน่อย ก็คือว่าไม่เคยดู แนวนี้มาก่อน เกี่ยวกับ ส่วนมากอะก็จะเป็นไวรัสพวกไวรัสซอมบี้ แต่อันนี้จะเป็นไวรัสแมว คือก่อนหน้าเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคยมีเรื่องแนวนี้ออกมาไหมที่เป็นไวรัสอย่างอื่นที่ไม่ใช่ไวรัสพวกซอมบี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ